บทที่สี่ ความลับของวัดโบราณภาคหนึ่งผู้คุ้มครองได้เรียกใช้วีรบุรุษใกล้ portal temporal และทำให้กล่องลักษณะลึกลับปรากฏขึ้นมาเต็มไปด้วยกระดาษและเคลื่อนไหวดำเนินตามเคล็ดลับที่แสดงไว้โดยผู้คุ้มครองของเวลาเคตูทูโซเซตูมีลูอิกิโออิโกะและดิโอโกะซาโตะขยับเปิด portal และตกลงลงไปในเมืองครูนรุ้งแรงในโลกสีม่วงแปลกประหลาดเข้าสำรวจป่าที่รกร้างและอุดมสมบูรณ์ที่เคลื่อนไหวของกระดาษนำพาพวกเขาไปสู่วัดโบราณที่ซ่อนอยู่ในป่าผู้คุ้มครองได้เตือนว่าสถานที่นี้บรรจุสิ่งของที่มีพลังมหาศาลแต่ยังคงถูกคุ้มครองด้วยกับขีปนาวุธที่ตามหาความลับเพื่อเก็บความลับเอาชนะอย่างดีหลังจากส่วนของการเดินทางพวกเขาก็พบประตูเข้าทางวัดซ่อนอยู่หลังจากที่มีพืชหนาข้ามทางเข้าของตัวอาคารและได้รับการต้อนรับด้วยบรรยากาศของความลึกลับและความรู้สึกว่าเวลาหยุดนิ่งอยู่ที่นั้นภายในวัดพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับพิธีกรรมทางมืดและห้องส่วนบุคคลที่ซับซ้อนการเดินทางของแต่ละขั้นตอนนำพาพวกเขาไปที่หัวใจของสถานที่ที่เชื่อว่าบรรจุสิ่งของที่ถูกเก็บรักษาอยู่ ขณะที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาก็พบตัวหนังสือประโลมพื้นเมืองและลายเซ็นที่เก่าแก่ที่มอบให้พวกเขาเป็นปริศนาและปริศนาที่พวกเขาต้องแก้ไขเพื่อเป็นขั้นตอนการเดินทางเคตู้ทูโซด้วยความมีเสน่ห์และความฉลาดเกลี้ยกล่อมทางที่ถูกต้องแต่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมากขึ้นเมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่ศาลากลางของวัดขีปนาวุธอันถึงตายคอยเก็บรักษาสิ่งที่พวกเขาตามหาและทดสอบทักษะและความสามารถของพวกเขาเซตูมี่ใช้ความเร็วของตัวเองในการหลบหนีจากลูกศรที่ปรากฏขึ้นจากไม่มีสิ่งของ ในขณะที่ลูอิกิโออิโกะกองเขาน้ำต่อการควบคุมน้ำเพื่อทำลายพิธีกรรมที่มีขึ้นจากน้ำดิโอโกะซาโตะด้วยความรู้เรื่องมันตินำพาพวกเขาไปสู่พลังงานที่มองไม่เห็นและยุบเป็นเหตุการณ์เพื่อปกป้องกลุ่มในที่สุดพวกเขาเจอหน้ากับสิ่งของลึกลับลูกบอลคริสตัลที่ส่องแสงที่มีสัญลักษณ์และลายที่ไม่รู้จักบนพื้นผิวของมันลูกบอลคริสตัลส่องแสงพลังงานที่มีอยู่และที่ไม่รู้จัก แต่ภารกิจของพวกเขายังไม่จบพวกเขาค้นพบว่าลูกบอลคริสตัลมีพลังงานภายในที่สามารถแก้ไขและปลดล็อกด้วยการถอดรหัสลายที่อยู่บนพื้นผิวของมันแต่นั่นยังคงมีความเสี่ยงเนื่องจากการปลดล็อกอาจมีผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อเส้นเวลาเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับว่าพวกเขาควรพกลูกบอลคริสตัลไปกับพวกเขาเพื่อปกป้องหรือควรเห็นชอบให้สิ่งที่อยู่ในตำแหน่งเดิมเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนเส้นเวลาในที่สุดพวกเขาตัดสินใจทิ้งลูกบอลคริสตัลโบราณอยู่ในที่เดิมนักเดินทางของเวลารู้จักว่าเวลาและพื้นที่เป็นสิ่งที่อ่อนแอและไม่ควรถูกถูกประมวลผลด้วยความสามารถที่พวกเขายังไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตามพวกเขาสาบานให้ปกป้องวัดและลูกบอลคริสตัลจากบุคคลใดๆที่พยายามใช้ประโยชน์จากพลังของมัน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเคารพและภูมิศาสตร์ที่สอนมากขึ้น เคตูทูโซ เซตูมี่ ลูอิกิ โออิโกะ ยกเว้นดิโอโกซาโตะที่หายไปเพื่อศึกษาสัญลักษณ์ที่ไม่รู้จัก กลุ่มอื่นๆกลับไปในปัจจุบันรู้สึกว่าได้เคลื่อนไปข้างหน้าในการเข้าใจบทบาทของพวกเขาเป็นเวลาเดียวกับความหมายของพลังงานในการปกป้องสมดุลในทุกยุคและมิติ การผจญภัยยังคงคือการเดินทางและทุกการท้าทายใหม่ที่พวกเขาเผชิญหน้ากับที่เป็นความจริงเบื้องหลังของพลังลึกลับที่พวกเขาได้รับและขนานขนานของความเสี่ยงที่พวกเขาเผชิญหน้ากับในฐานะนักเดินทางของเวลา